ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ราคาทองคำเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย โดยได้รับผลกระทบจากอุปสงค์ในสินทรัพย์ปลอดภัย และจากข้อเสนอภาษีศุลกากรใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อพันธมิตรทางการค้า รวมถึงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจำกัดโมเมนตัมขาขึ้น เงินเยนอ่อนค่าลงอย่างมากหลังจากทรัมป์ย้ำว่าเขาวางแผนที่จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ 25% ซึ่งถือเป็นความคืบหน้าล่าสุดของสงครามการค้าที่วุ่นวายของเขา เงินดอลลาร์ออสเตรเลียแข็งค่าขึ้นหลังจากที่ธนาคารกลางของประเทศไม่เป็นไปตามที่ตลาดคาดและคงอัตราดอกเบี้ยเงินสดไว้ที่ 3.85% ตลาดหุ้นเอเชียปรับตัวขึ้นหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐประกาศใช้มาตรการภาษีนำเข้า ขณะที่ค่าเงินดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้น หุ้นวอลล์สตรีทร่วงลงหลังจากที่ทรัมป์ส่งจดหมายถึง 14 ประเทศรวมถึงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ เปิดเผยมาตรการภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐที่เพิ่มขึ้น ดอลลาร์รับผลกระทบจาก 0.1% เล็กน้อยเทียบกับเยนในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณซื้อของ indicator ในการเทรดหรือ STO สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ ดอลลาร์ลดลง 0.6% เทียบกับวอนในรอบการซื้อขายล่าสุด CCI บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ หุ้นโกลดอลลาร์2รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตามโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคา เราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไปค่ะ หุ้นของบริษัทเทสลาลดฮวบ 7.2% ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณซื้อของโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาสอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ ตัวเลขสำคัญอาจได้รับความสนใจเป็นพิเศษ แต่ตัวเลขระดับกลางก็อย่ามองข้ามเพราะอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ตัดสินภาวะราคา เพื่อดูว่าการพุ่งของราคาแน่นอนหรือชั่วคราวให้เช็คปริมาณการซื้อขาย หากปริมาณต่ำตลาดอาจแค่ครึกครื้นชั่วครู่
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ